ส่วนเหตุการณ์นี้ออกตัวก่อนเลยนะคะว่ามีภาพที่ค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
รุนแรงเป็นอย่างมากแล้วก็กลายเป็นไวรัลมากที่จีนนะคะเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่แพทย์ชกเข้าที่เบ้าตาของคนไข้ถึงสามครั้งขณะทำการผ่าตัดดวงตาจนสุดท้ายคนไข้รายนี้ตาบอดค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศจีนนะคะคุณผู้ชมค่อยๆดูคลิปไปเป็นช่วงที่ศัลยแพทย์นายหนึ่งกำลังผ่าตัดดวงตาให้กับคนไข้หญิงวัย
อุ้ย
แปดสิบสอง ปีที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เราพยายามเบลอแล้วนะคะแต่เห็นชัดเจนค่ะในคลิปเนี่ยจู่ๆนายแพทย์
อืม โอ้ย
รายนี้ก็ชกเข้าที่เบ้าตาขวาของคนไข้อย่างจัง ชกไปถึงสามครั้งจนคนไข้นี่กระตุกนะคะแล้วเธอก็ร้องด้วยความเจ็บปวด หลังผ่าตัดเสร็จคนไข้มีอาการศีรษะฟกช้ำและในเวลาต่อมาตาที่ทำการผ่าตัดก็บอดสนิทค่ะ
โอ้โห
ทำให้ลูกชายของเธอต้องขอดูกล้องวงจรปิดเนื่องจากสงสัยว่าการรักษาอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
โอ้โหนี่ไม่น่าจะใช่การรักษาผิดพลาดแล้วนะฮะ
อืมอันนี้คือตั้งใจที่จะชกลงไปในเบ้าตาของคนไข้ค่ะ
เนี่ย แล้วดวงตาครับ
ใช่
ต่อยเข้าไปโอ้โห
แล้วกำลังผ่าตัดอยู่ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะขณะเดียวกันมีการสอบปากคำศัลยแพทย์รายนี้นะคะว่าทำไมถึงทำลงไปเขารายงานว่าคนไข้เนี่ยมีอาการแพ้ยาสลบพอแพ้ยาสลบก็เลยมีอาการเจ็บปวดเพราะว่าไม่สามารถวางยาสลบได้เพื่อที่จะทำการผ่าตัด
ครับ
เขาจึงตัดสินใจต้องใช้วิธีการอื่นแล้วล่ะเพื่อไม่ให้คนไข้เจ็บปวด
อ๋อ
โดยใช้วิธีการทุบเข้าไปที่เบ้าตาค่ะ
เขาอ้างอย่างนี้เหรอ
เขาอ้างแบบนี้ค่ะแล้วเขาบอกว่าแพทย์เนี่ยพยายามเตือนแล้วให้คนไข้อยู่นิ่งๆอย่าขยับอย่าขยับศีรษะอย่าขยับดวงตานะแต่ดูเหมือนว่าคนไข้เนี่ยจะฟังภาษาจีนกลางไม่เข้าใจทำให้เธอมีการขยับร่างกายตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดศัลยแพทย์รายนี้เขาจึงโมโหและเกิดบันดาลโทสะตามภาพตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อืม โอ้โหแล้วคุณยายแล้วฮะแปดสิบสองแล้วอะ
อืมน่าเห็นใจมากๆนะคะดวงตานี่เป็นอวัยวะที่บอบบางมากๆจริงๆโดนสัมผัสนิดเดียวเนี่ยก็เจ็บแล้วนะคะนี่กำลังผ่าตัดอยู่ด้วยแต่นี่คือทุบลงไปอย่างจังถึงสามครั้งค่ะคุณแบงค์
ครับ อืม อืม ไม่ควรเป็นหมอจริงๆนะ
ค่ะ